สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมช่องเกมมือไฟลำเพลินโชว์ Official ครับ
ตามมาสิ
นี่พี่น้อง
บ่ดอกไม่คิดฮอดผู้ใดดอก
มาพอแล้ว
มาซื่อ
มาพออายเฮาแล้วครับ
ไม่เขาคิดฮอดแล้วเขาไม่ยอมรับว่า บ่ได้คิดฮอดผู้ใดคิดฮอดเขา
เฮามาพออายเฮาแล้ว
อย่าเปล่าไปซื้อตาปลอมก่อน
มาถ่าย เอา
บ่มีตา
นี่ครับอายเฮาครับ
จะไปใส่ตาหมา
ได้ใส่ตาปลอมแล้วบัดนี้
แต่นี่ก็บ่มีตาปลอม
เอารองพื้นนี่คนละสีได้เป็นบ่
เนี่ย
ไม่
แรงมาก
บ่หมายถึงว่า
เรามือพ่อสาวจีนเลยเนี่ย
อันสามคนนี่คือ
โอ้ยผู้ไทยแหม บอประเด็นมาไทยเอาเขาพร้อมแหม
กอติดชีวิต ฮะ
มันก็กอติดโพด
กอติด <laughs> ชีวิตนางยักษ์
ขอตีจักหน่อยกอดคอไทย
พี่น้องค่ะเอา ตบละตบตบ เออเขาต้องเลี้ยวๆ
ต้องมาฟังอีอาโตบบังดูหันขนาดพ่อนนท์นั่งอยู่พุ่นพ่อนนท์ยังได้ยิน ตบประสัน แล้วก็มาไทยอย่างหลังไว้เนี่ย รู้คือขาวแท้
เมมเตรียมว่าหั่น
เออให้มันขาวโลด
มันหัวก็หัวว่าเจ้าของใส่รองพื้นขาว อีนี่พันเหลือง
นี่อายเฮา
ยังไปลงแป้ง
เข้าสู่หมวดหลอกลวงประชาชน
เพิ่น มีคนมีอันเพิ่นบอกว่าอั่น
ตอนนี้ซอสจีนกำลังมาแรง
แม่สวัสดีค่ะ
สอดจีน
ผู้บ่ได้ครับ
บอก
อุ้ยถามแรงเถอะ
เอา
แรงมาก
เอากับพ่อแมนไม่ ใช่แล้วก็ถามว่าไม่มีงานเหรอถึงได้มา
แต่จะถามว่าบ่มีงานบอกคือได้มาเที่ยว
พูดแล้ว 11พูดแล้ว
บอก11
yes เออสะดุ้งแล้ว
พ่อแมนก็ถามธรรมดา
ขาดยังบ่แฟนค่ะ
ก็คือเห็นมาก
นี่ครับมาถ่ายแล้วเด้อครับ มาถ่ายเราแล้ว
มันเป็นนักข่าวเด้
มีแต่คนถามว่า
ไปหาซื้อ
มีแต่คนถามว่าอั่น คือบ่ไปถ่ายพี่ป๋อมแป๋มครับ พี่ป๋อมแป๋มเลาก็อยู่เทิงเวทีผมอยู่บอร์ดไฟ <laughs> ผมบ่สามารถ
ซูมตลาดซูมเอาใหญ่แน่ มี
บ่มีฮอดคนถ่ายให้เนาะ
ไปเจอกันเลย
มื้อคืนปิดไฟอย่างดีพู้นแหล้ว นางยักษ์บ่อั่น
แป้งยังคือสีเขียว
นางยักษ์บ่สลับร่างนะมื้อคืน
แป้งอย่างคือกุ้งมันบอแป้งบ่ได้เคียวหน้าเคียว
นั่งอยากล่ำผู้เดียว ยงเบียดบ่ละ สามสาวบนอีก
นี่ครับมาถ่ายเลาแล้วครับ นี่อ้ายเราครับ
แม่เจ้าคือซิ่วแต่เขาคือแต่งหน้าแล้วเจ้าก็ไม่ได้แต่ง
อ้ายป๋อมแป๋ม
เออสวยอยู่แล้ว
ยังบ่ทันได้มีคนกลับครับ เพราะว่าเราก็มาให้กำลังใจ เรามาให้กำลังใจพี่ วงหนึ่ง สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ นี่ทีมพี่ๆคอสตูมครับ เรามาถ่ายป๋อมแป๋มแล้ว อาจารย์กี้ครับ <laughs> ครับ สู้เขาครับอาจารย์ครับ <laughs> เบอร์ <laughs>
จ้าจะขึ้นแล้ว
นี่ครับ ตอนนี้ทีมจอติดตั้งเสร็จแล้ว นี่ครับผ่านเสร็จแล้วครับ อาจารย์ตุ้ยครับ ตอนนี้เขาเหลือเดินหน้ารถเขาเดินหน้ารถลำโพงเขาประจำที่ครับ นี่เสี่ยนนท์มาแล้วครับ เสี่ยนนท์มาคุมงานเองเลยครับมื้อนี้ตอนนี้ระบบไฟแผงหลังติดตั้งแล้วครับ เหลือเดินระบบสายก็จะเป็นการเสร็จสิ้นแล้วก็รออาจารย์เบนมาเช็คระบบนี่อาจารย์เบนเรามาแล้วนี่เดี๋ยวนี่ครับลุงปิยาครับโอ้แม่น <laughs> แอดมินลุงปิยาเดี๋ยวเราไปจัดอาจารย์เบนก่อนครับเดี๋ยวเราอยู่ข้างบนเราอยู่ฝั่งบน <coughs> เราจะไปจัดอาจารย์เบน
มานี่ปื๊ดตอนนี้
จ้ะ
ไล่คอมพิวเตอร์
เดี๋ยว
สวัสดีครับโอ้ไม่
โอ้
มาหอนนี่กับไล่ลงบูเตอร์
ผมยางมาแต่ระยองเลยเมื่อคืน
จากคันนี้ลงบูเตอร์ขอบหนังลำโพงสิลงบูเตอร์จริงๆละให้มันได้หลายๆหลาย
นี่ครับอาจารย์เบนกำลังวางงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
แต่ว่าอย่าต่อเลยพยายามอย่าต่อเพราะว่าเขาย่างเขาของเด็กมันรู้เด้
ก็แล้ว
มันมีอยู่สายเงาเนี่ย
สวัสดีครับมาโอ
พอแล้วแล้ว
เนี่ย
้
โอ้ยมาพอกันคือเก่าครับ
มาบอกอันนี้เขาครับ
เบื่อ
มันแบบมาทานเลยบ่
<laughs> ว่าแม่นสิเบื่อกันแล้ว
ผม
หนีมาคักเนี่ย
อันนั้นเนี่ย
อุ้ยใส่โล
ที่ว่าเนี่ย
อีหยัง
อันเรียกอะไร
ไผ
เสียนนท์
ใช่ไหม
โอ้จาง
โอจัง
เออนั่นนะเอาไม่
อัน โอ้
โอ้วานมา
โคตรเนาะอันแอดมินลูกพิยานะ
ใช่อยู่เมื่อคืน แม่นใช่
โคตร
เนี่ย 30 เมตรนี่
บางมือเที่ยงคืนยังเห็นยางอยู่
เขามาร์กไว้เนี่ย
ตีสองก็ยางเก็บของก็ยางโอ้ขยันดี
เราไปไฟนี่
โอ้
ขยัน
แล้วได้หลายเลยครับ
เราไป ไฟเราไป
ขยัน
ใกล้แล้วแล้วครับเหลือเดือนระบบสายครับ
คือดีแหละ
สองเส้นเงิน
ได้เข้าว่าอาจารย์เว้นน้ำหนักลงหมอนน้ำหนักลดเลย
เมีย <laughs> จานเบียนน้ำหนักลง
อาจารย์เว้นหาออกจากงาน
เกี่ยว
<laughs> เอาเดี๋ยว
หาออกจากงาน
เมื่อยเป็นในการกินกันยังทำเก่า
เอาเดี๋ยว
หาออกงานได้3งานอาจารย์เว้นลง4 โลแล้ว
โอ
พี่น้องถ้า 280งานอาจารย์เว้นหอยรับรองพี่น้อง
้ <laughs> จอยแท้ๆ
คนละคนครับ
งานไรก็คือเรากินคือเรา
ปวดเนาะ
เบิ่งคักบ่คักเพิ่มฮอดเสาไฟมาอีกเสาหนึ่งเลยครับนี่
กล้องวงจรปิด
พี่น้อง
เมื่อกล้องว่า
ต่างหาก
มีฮอดกล้องติด
โอ้วงหนึ่งมันก็ประกาศ
จานเบ้นเฮ็ดคักอีหลีโอ
ยาม้เซนเซอร์ขึ้นบ่ได้เลยทางนี้เขาหามเลี้ยวขวา
ตามเรื่องควาย
<laughs> ห้ามเลี้ยวขวาอีกโอ
ตาย
ออกไปแล้ว
้
เห็นว่ากำลังมาเห็นป่ะน่ะ
ออก
พี่สเตฟาน
ครับพี่สเตฟาน
ว่าเสียอาจารย์เกมผู้เดียวไม่คลิปนี้ว่าเสียอาจารย์เกมผู้เดียวยิ่งมากอยู่
ไปไหนใจเอาป่ะครับ นี่
ขึ้นหัวข้อนะ วงหนึ่งไม่ธรรมดาจอเพิ่มไม่พอติดกล้องวงจรปิดอีก
เนี่ยเสาไฟเพิ่มอีกต้นนึง
ขึ้นเลยเนี่ยมาไม่ธรรมดาเลยนะ
จานเบียนเราสั่งเสาไฟมาเพิ่มมาเสาหนึ่งอะ
บอลแล้วสั่งที่กล้องวงจรปิดบอกว่าแดนเซอร์ขึ้นไปได้ห้ามเลี้ยวขวาอยู่
ห้ามเลี้ยวขวา ขึ้นมาไหนได้มึง
แดนเซอร์เรียนสวนกันบ่ได้
สุดยอดว่าบอโจ วงหนึ่งต้องรักษาความปลอดภัยด้วยกล้องวงจรปิด
โอ้ นี่ครับอันนี้ก็คือพ็อปนะครับ
ไปในบ้านในห้ามเลี้ยวขวา
ที่เห็นเป็นนี่ก็คือพ็อปเนาะ มันเป็นพ็อปเป็นฉากโอ้
ฉากเป็นฉาก
<laughs> เนี่ยเรียบร้อย
โอ้ยฟังยัง กินข้าวเสียบพวกเรา มาอยู่แล้วมาแล้วกินข้าวเสียบเนี่ยมันปกติแล้ว ปกติของเจ้าแล้วไอ้สเตฟาน
เฮามานี่บ่แม่นหยังเด้ครับเฮาสิมาหาร้อยน้ำยาสโมก
แมนน้ำยาสโมกยังวะ
<laughs> น้ำยาสโมก
เก็บใส่กระเป๋ากลับบ้านน่ะ
เบิดแล้วทั้งหมด
เอา
เบิดเลย
ยืมแน่จังไง
ฮะ โอ้ยอย่าว่าเบิดไว้ตั้งแต่เปิดวงเท่าเดี๋ยวนี้ <laughs> เดือนกว่าแล้วเด่น
แต่อันโฟกัสไฟกับเบิดไปแล้วเครื่องปลุกเนาะ
<laughs> โอ้ยบ่บาปข่อยหลายโฟกัสข่อยบ่ได้ใส่สโมก
ไม่ได้ใส่สโมกแต่ว่า ใส่อย่างอื่นเดียว
แม่น
ร้านขายอันไส้กรอก
แม่นใส่สไปซี่
ฮะ
ฮะ
สเปซี่นี่
โอ้ บ่โอ้บ่แม่นสโมกกี่ใบ โอ้
วงฉันยังไปหัวละ10 บาท
นี่ครับ รถ ลำโพงโอ้ลำโพง
อย่าพูดพื้น
อันนี้
นี่ครับนี่
มาจากมือไหนมาใส่งานจากมือ
ก็ เดี๋ยวแก้ครับ มีอยู่ตรงนี้เลยครับแก้ มีซีหน่วยกาตายซีเลย แม่คนน้อยนะครับ
นี่ เรียบร้อยครับพี่น้อง ตอนนี้อาจารย์เรากำลัง ต่อระบบ ไฟ นี่ระบบไฟ ต่อสายปลั๊กไฟปั๊บ เสียบปุ๊บติดปั๊บ
พอปุ๊บติดปั๊บเลย
<laughs> ต่อปุ๊บติดปั๊บ
นี่
ครับ
นี่หลอด
ครับ นี่ครับ วาง แบบเดียวกันครับ ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ้งไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราสิมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ้งอีกตอนที่อาจารย์บินเล่าลองระบบไฟกับอาจารย์มอสลองระบบเสียง อาจารย์พบลองระบบจอ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ้งใหม่สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ